พระปิยมหาราชเหนือหัวของปวงประชาทั่วพื้น
องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชได้เวียนมาบรรจบอีกนำรบหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายเอกชัยสุนทร นายอำเภอท่าศาลา พร้อมด้วยข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอท่าศาลาทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ต่างเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวทิตา รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ ยังความร่มเย็นเป็นสุข ให้บังเกิดแก่บรรดาอาณาประชาราษฎร์สืบจนปัจจุบัน พระองค์ทรงคำนึงถึงทุกข์ของราษฎร และประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าความสุขส่วนพระองค์
แทนพดดวงเพื่อใช้จ่ายการศึกษานั้นนา ส่งบุตรหลานเล่าเรียนต่างแดนเปิดโรงเรียนทั่ววัดวา ให้ประชาได้อ่านเขียนทรงภาคเพียรประพาสยุโรปถึงสองครา ทรงเยี่ยมเยียนไพรฟ้า ถามทุกสุขทั่วสยามทรงนำไทยพ้นภัยการล่าอาณานิคม พระปรีชายิ่งใหญ่พระบารมีลูกหลานไทยนี้ต่างชื่นชม พร้อมใจถวายนามพระองค์พระปิยมหาราช